นี่ครับ ศูนย์คนดูครับผม ตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะครับผม เข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับ อยู่ที่สวนนะครับ ก็รอทุกๆท่านเข้ามาอยู่นะครับ ศูนย์คนดูครับผม เบอร์แบบ นี่นะเพื่อนๆ ถั่วอสุกิของเราก็เริ่มเติบโตสวยงามแล้วครับตอนนี้นะครับผม ก็ชุ่มฉ่ำเลยครับ ตอนนี้ได้รับน้ำฝนนะครับผม สวัสดีครับ เข้ามายังเอ่ย สวัสดีหนึ่งคนดูครับผม เข้ามาทักทายกันได้ครับ บรรยากาศฝนตกครับ เดี๋ยวจะแบ่งปันบรรยากาศให้ดูนะครับผม ก็ผมอยู่ที่สวนที่ผมได้มาปลูกถั่วไว้นะครับผม ตอนนี้นะครับผม ก็ฝนตกหนักมากเลยทุกคน พูดคุยทักทายได้ครับทุกท่านนะครับผม นี่ครับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับผม พูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม ก็บ่าย 2 ครึ่งพอดีเลยครับตอนนี้ครับผม โอ้ หนาวมากเลยครับ พี่ดาวเดือนครับผม อยู่ที่สวนครับ เสียงฝนตกอาจจะหนักเกินไปนะครับ ไม่ค่อยได้ยินนะครับ อยู่สวนนะครับทุกท่านนะครับ ก็บรรยากาศฝนตกครับทุกท่านนะครับ ไม่ได้ยินเลย โอ้ หนาวมากเลยครับทุกท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศฝนตกครับ ก็ปกติตรงนี้นะครับผม วิวค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม ถ้าไม่มีหมอกอะไรบดบังนะครับผม แต่ว่าแถวนี้มันจะเป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้านนะครับ ทุกๆคนนะครับผม ก็อาจจะดูโล่งๆนะครับ แต่ว่าตรงกระท่อมผมนี่บรรยากาศค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะต่อเติมนะครับผม ต่อเติมให้มันมีฝาผนังอะไรพวกนี้นะครับผม มากั้นนะครับผม กั้นลมกั้นฝนอะไรพวกนี้นะครับผม ตอนนี้ถั่วที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ เริ่มที่จะเติบโตแล้วนะครับผม อีกไม่นานก็คงจะออกดอกนะครับผม เข้ามาทักทายกันได้ครับ ก็ตรงด้านหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับผม ถนนที่สัญจรไปมาครับ ใช่ครับ ถั่วที่ผมได้มาปลูกตรงนี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย ก็อาจจะใช้เวลาอีกประมาณสัก 2 เดือนข้างหน้าครับ ถึงจะได้เก็บเกี่ยวครับ ถั่วอาซุกินะครับ ส่วนด้านบนโน่นเนาะ ผมจะปลูกเป็นแนวกล้วยไว้นะครับ ยาวเลยนะครับผม ก็กล้วยก็จะสุกคาต้นเลยนะครับผม ไม่มีเวลามาเก็บกินเลยครับผม เยอะเลยครับผม เสียหายมากเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อยู่บนดอยก็ไม่มีคนที่จะมารับซื้อด้วยนะครับผม ราคาก็ไม่ดีครับ ถ้ามาซื้อถึงที่ครับผม นี่ครับบรรยากาศหน้าฝนนะครับผม อาจจะเป็นปลายฝนแล้วนะเพื่อนๆทุกคนเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ที่บนดอยนะครับ ฝนก็ยังตกชุ่มฉ่ำนะครับ เพื่อนทุกคนนะครับผม แมน ขอโทษนะครับผม อ่านชื่อไม่ถูกนะครับ มันมัส แมนมัส หรือว่าอะไรนะครับผม ช่วยพิมพ์เป็นภาษาไทยให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับที่ได้เข้าไปดูคลิปผมที่ปลูกถั่วนะครับ ก็ตอนนี้ก็สวยงามเลยครับ อ๋อ ขอบคุณมากนะครับผม แมนมาดนะครับผม โอ้ พี่ดาวเดือนทำไมแพงจังเลยครับผม ที่บ้านผมเขารับซื้อแค่หวีละ 3 บาทจะไม่ได้เลยพี่ครับ ขอบคุณมากนะครับผม นิชิตานะครับผม ก็เมื่อเช้านะครับ ผมเพิ่งออกจากป่านะครับผม ที่ผมได้ไปกับน้องดาวและยาอันนี้นะครับผม คลิปที่ผมไปตามหานะครับผม ก็บ่ายมานึกว่าจะกลับมาทำงานที่สวนนะครับ แต่ว่าทำงานไม่ได้ครับเพื่อนทุกคนนะครับผม เพราะว่าหญ้าอะไรก็เริ่มออกเต็มเลยนะครับผม ก็ดูบรรยากาศฝนตกไปก่อนนะครับ หนาวมากเลยครับทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผม ก็ขอให้ทุกๆท่านที่หยุดมีความสุขนะครับผม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม พ้นจากภัยไข้เจ็บทุกประการนะครับ ก็แบ่งปันบรรยากาศบนดอยนะเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็กระท่อมนี้ก็มี FC คอมเมนต์ว่าน่าจะต้องแบบต่อเติมให้คล้ายแบบ โอ้ ขอบคุณยายมากๆเลยนะครับผม FC จากกาฬสินธุ์นะครับผม เป็นครูเกษียณอายุราชการแล้ว 62 ปี ขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ ก็ที่นี่ก็จะส่วนมากจะอาชีพเกษตรกรนะครับผม ก็ช่วงฤดูฝนก็จะมีปลูกหลายอย่างมากเลยครับ ก็มีหลักๆก็มีข้าวโพดนะครับผม แต่ว่าข้าวโพดที่นี่ก็จะน้อยกว่าที่แถวแม่แจ่มหน่อยนะครับผม เพราะว่าเริ่มรู้จักกันปลูกแบบข้าวโพดแบบนี้ก็ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ อาจารย์บุญยืนนะครับผม ก็สถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างนะครับผม ที่ภาคกลางอะไรประมาณนี้ครับผม เริ่มดีขึ้นหรือยังครับ <laughs> บรรยากาศน่านอนใช่ครับ แต่ว่าผมนอนไม่ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ดาวเดือน เดี๋ยวต่อไปผมจะตั้งใจทำคลิปแล้วครับ ผมเริ่มสังเกตดูแล้วว่าคลิปอะไรที่ผมทำนี่ส่วนมากแล้วทุกๆคนจะชอบคลิปในบรรยากาศธรรมชาติในป่ามากกว่าครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีเวลาที่จะไลฟ์สดกับทุกๆคนนะ ขอบคุณมากๆครับ อาจารย์บุญยืนครับที่สวนไม่เป็นอะไรนะครับผม ก็ดีใจด้วยนะครับผม แต่ว่าก็ให้กำลังใจกับทุกๆคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม ในครั้งนี้ด้วยนะครับผม ก็เมื่อ 2 วันก่อนผมก็ดูในเชียงใหม่ก็ท่วมหนักอยู่นะครับผม แต่ว่าบนดอยที่ผมอยู่นะครับผม ส่วนมากน้ำท่วมจะไม่มีนะครับผม แต่ว่าเวลาน้ำท่วมทีหนึ่งนี้จะสร้างความเสียหายให้กับที่นาครับ แปลงนาของชาวบ้านนะครับผม เพราะว่าคล้ายๆ กับน้ำป่าไหลหลากนะครับผม ก็ปีนี้น้ำฝนค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับผม ใช่ครับผม อีกสักพักหนึ่งน้ำก็คงจะลดลงนะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ พี่ดาวเดือน ที่แนะนำวิธีการต่างๆ ให้ผมได้พัฒนาตัวเองนะครับผม ก็จะพยายามนะครับ ก็เย็นนี้นะครับผม เย็นนี้น้องดาวน่าจะไลฟ์สดนะครับผม ก็น่าจะมีการรวมตัวกันนะครับผม ที่บ้านของยานินะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับผม น้องดาวก็จะกลับแล้วนะครับผม หลังจากมาพักที่นี่ก็ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะทุกๆ คนเนาะ แต่ว่าเสียดายด้วยที่ผมไม่มีเวลาทำคลิปกับน้องนะครับผม เพราะว่าช่วง 2-3 วันก่อนผมได้ไปที่เชียงใหม่นะครับผม ใช่ครับ น่าจะอีกประมาณ 1 เดือนกว่าๆ นะครับ ที่ฝนจะเริ่มจะลดน้อยลง แล้วก็อาจจะเข้าถึงหน้าหนาวก็ได้นะครับ ยายเนาะ แต่ว่าตอนนี้หนาวมากเลยนะทุกๆ คนนะ ดู เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ มันคล้ายๆ กับเริ่มมีหมอกนะครับผม เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วมันจะมีหมอกลอยขึ้นมาจากพื้นดินนะครับผม ที่ไหนมีฝนตกบ้างครับตอนนี้ แต่ว่าที่ผมอยู่นี่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับผม ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็จะอยู่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบถิ่นที่ทุรกันดารนะครับผม มันไกลมากเพื่อทุกคนนะครับผม แต่ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ชอบแบบบรรยากาศธรรมชาตินะครับผม ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าแถวกัลยานี่มีโฮมสเตย์อะไรไหมครับ ก็มีนะครับ มีที่พัก มีโฮมสเตย์อะไรหมดเลยนะครับผม ก็ใครที่สนใจอาจจะสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเสิร์ชหาใน Google ก็มีนะครับผม หลายที่นะครับ แต่ว่าช่วงที่น่าเที่ยวก็คือจะเป็นฤดูหนาวนะครับ เพราะบรรยากาศอะไรก็จะสวยงามนะ ถ้าใครมีเวลาที่จะพักผ่อนกับครอบครัวก็สามารถที่จะมาได้นะครับผม แถวอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับผม ใครที่ชอบแบบบรรยากาศสงบนะครับผม ก็ฝนเริ่มที่จะน้อยลง แล้วก็จะคล้ายๆว่าจะหยุดแล้วนะครับ แต่ว่าลมพัดมานี่ มากระทบกับร่างกายเรานี่ค่อนข้างที่จะหนาวนะทุกๆคน ก็ถั่วอสุกินะครับผม สำหรับถั่วอสุกิก็ ตอนนี้ก็ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะเพื่อนทุกคน มันเริ่มสวยงามมากเลยนะครับผม ก็ปีที่แล้วนี่ราคาก็ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับถั่วอาซุกินะครับ แต่ว่าปีนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็มันมีคล้ายๆกับว่าคนเริ่มปลูกเยอะมากเลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยทุกๆท่าน ผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามผลงานของผมนะครับ บางทีผมก็ไม่มีเวลาพอนะครับผม ที่จะทำคลิปแบบในป่าออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูตลอดนะครับ เพราะว่าผมก็มีงานหลายอย่างนะครับผม ที่ผ่านมาผมก็พยายามที่จะแบ่งเวลาให้กับการทำคลิปนะครับผม แต่ก็ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะมีเวลามากขึ้นแล้วนะครับผม ก็ยังไงก็ ถ้าทุกๆคนมีแนวแบบอยากให้ผมทำแนวไหนก็ลองเสนอดูนะครับผม ผมจะลองทำดูนะครับผม นี่ครับ อยู่กับน้องอีกคนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเขานะ <laughs> ก็น้องอีกคนหนึ่งก็หลบฝนแล้วจะกลับแล้วครับ ฝนหยุดแล้วครับ โอ้ ฝนหยุดแล้วครับทุกๆ ท่านนะครับผม โอเคนะครับ ทุกๆ คนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่อยากให้ดูบรรยากาศฝนตกที่บนดอยนะครับผม โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผมต้องขอหยุดการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็มีอยากคอมเมนต์มาได้นะครับผม คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ